ครับวันนี้ก็ แขกมาร่วมงาน เยอะนะครับผมฮะท่ามกลางกระแสโควิดนะฮะ จิตศรัทธา กำลังเคลื่อนขบวนศพ
วานทางหน้าเนี่ยจ้ะ
แม่มันชื่ออะไรแม่อะไรนะ
อะไรนะคะ
แม่
นี่ค่ะคุณแม่
วานลงทางหน้าเนี่ย
อันนี้แม่ของ
ชื่อแม่
คุณยายทิพย์โพสี
ทางหลังแลนไปบ่ทัน
อ๋อฮะครับผมฮะครับครับ อันนี้ก็ของคุณแม่ทิพย์
โอ้ยหนากันหนาโพด
โพสีนะฮะ ครับ